อบอุ่นเนาะทำตัวดี
ดิฉันขออนุญาตกล่าวสวัสดี และยินดีต้อนรับคณะผู้บริหาร คณะครู และสภานักเรียนทั้งสองโรงเรียนทุกท่านค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวันนี้ พวกเราทุกคนจะได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานสภานักเรียน เพื่อการพัฒนาโรงเรียนของพวกเราต่อไปค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม และโรงเรียนวัดสุทธิวราราม
ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดียิ่งนะครับในการมา ศึกษาดูงาน ในเรื่องของสภานักเรียนนะครับของโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์รวมทั้งวันนี้เราก็จะ ทำความร่วมมือนะครับในด้านการ พัฒนานะครับสภานักเรียนนะครับเอาสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์ไปปรับใช้ที่โรงเรียนนะครับหรือมัธยมวัดสิงห์ก็เรียนรู้นะครับจากทางโรงเรียนสามชุกและก็วัดสุทธิวรารามนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์ก็สามารถนำ ไปปรับประยุกต์ได้
ที่ว่าประชาธิปไตยมันสวยงามโดยการที่ว่ามี ความคิดเห็นที่แตกต่างแต่ไม่แตกแยกนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเป็น นักเรียนที่ดีนะครับเป็นประชาชนที่ดีและเป็นพลเมืองที่ดีนะครับและเป็นนักประชาธิปไตยที่ดีตลอดไปครับขอบพระคุณครับ